หนุ่มกรรชัย ผวา ตื่นมาปวดหัว เจ็บคอ หลังตกเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง จากที่ทราบกันดีว่าหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นผู้เสี่ยงสูงต้องกักตัว หลังใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และอยู่ในห้องเดียวกัน แต่ตอนนี้ตรวจไม่พบเชื้อ แต่ก็ยังต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการ โดยล่าสุดวันนี้ สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ หนุ่มกรรชัยได้โฟนอินผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ โดยเผยว่าตอนกลางวันหลังรายการโหนกระแสยังไม่ทราบว่าผู้กำกับติด พอดีมีคุณหมอมาออกรายการเลยลองตรวจ แรพิด แอนติเจน เทส ให้เป็นลบ จากนั้นตอนเย็นทราบผลว่าผู้กำกับติดตัวเองก็เลยต้องกักตัว โดยหนุ่มกรรชัยกล่าวก่อนจบสัมภาษณ์ว่าหวังว่าผมคงไม่ติดนะ ยอมรับว่าก็เหงาอยู่คนเดียวในห้องแปลกๆ ธรรมดาต้องทำงานทุกวัน ถือว่าพักผ่อน แต่ติดตามข่าวสารตลอดขอบคุณทุกกำลังใจ วันนี้ตื่นขึ้นมารู้สึกปวดหัว เจ็บคอ น้ำมูกไหล คิดว่าเป็นหวัดกินพาราไป ไปตรวจหาเชื้อแล้ว รอฟังผลอีกสามวันจะไปตรวจอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ